อยากทำปกช่อง YouTube ของเราจะต้องทำยังไง และวิธีเปลี่ยนปกช่อง YouTube จากแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ มีวิธีทำยังไง ในคลิปนี้นะคะปิ๊กจะพาพี่น้องเนี่ยมาทำปกช่อง YouTube ด้วยเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Canva แล้วทีนี้ก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยนปกช่อง YouTube ให้ใช้ไล่แบบนี้ค่ะ มาดูวิธีทำกันค่ะ วิธีทำปกช่อง YouTube นะคะอันดับแรกให้เราเนี่ยไปที่เว็บไซต์ canva.com นะคะปิ๊กจะ search ไปเนาะ canva.com นะคะ มาอยู่ที่หน้า canva.com แล้วนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นให้ไปที่ search นะคะ ปิ๊กจะหาคำว่า YouTube Channel Art นะคะ ก็เป็นคำนี้นะ ถ้าใครไม่มีก็ search เข้าไปนะคะ YouTube Channel Art มาแล้วนะคะ ทีนี้เขาก็จะมี template ให้นะคะ template ก็คือเป็นรูปแบบงานกราฟิกที่เขาทำมาให้เราแล้วนะคะ แต่ทีนี้เราจะสร้างของเราเองนะคะ ปิ๊กก็จะเลือก create ที่เป็น blank YouTube Channel Art ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็น blank เปล่าๆเลย คือไม่มีอะไรนะคะ ทีนี้นะคะ ปิ๊กจะใช้เจ้าตัวแม่แบบที่ปิ๊กทำไว้นะ ถ้าใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวปิ๊กจะให้ลิงก์ไว้โหลดนะคะก็ตรงนี้นะคะปิ๊กจะเอาตัวนี้เข้ามาเนาะเพราะว่ามันจะเป็นไซส์ของเขาอยู่นะคะใน YouTube เนี่ยก็คือตรงนี้มันจะเป็นระยะปลอดภัยที่จะสามารถวางโลโก้แล้วก็ตัวหนังสือของเราได้นะคะ ทีนี้ปิ๊กก็จะมาตรงนี้แล้วก็ปรับความสว่างตรงนี้ไม่ใช่สว่างเขาเรียกอะไร เลื่อนเลื่อนละเลื่อน <laughs> transparency อะไรเนี่ยนะคะเสร็จแล้วทีนี้ถ้าใครอยากจะตกแต่งสำหรับปกของเราเนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงที่ปิ๊กบอกว่าระยะปลอดภัยตรงนี้สามารถใส่ข้อมูลได้เนาะมันจะมีโชว์ในแบบมือถือนะคะ แล้วก็โชว์ในแบบเดสก์ท็อปนะคะ ทีนี้เนาะเราก็เริ่มใส่สิ่งที่เราอยากจะใส่ในตรงนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ที่ปิ๊กจะใส่ปิ๊กก็จะใส่เป็นรูปภาพนะคะ เดี๋ยวปิ๊กจะมาที่ element ก็คือของตกแต่งก่อน แล้วปิ๊กก็จะเลือก frame นะคะ grid ตรงนี้นะคะแล้วปิ๊กก็จะลองหา grid คือ grid ตรงเนี้ยสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็อาจจะมีได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพอดีว่าของปิ๊กอย่างที่บอกว่าจ่ายตังไปมันก็เลยได้เยอะนะคะ <laughs> แล้วก็ถ้าใครอยากให้ปิ๊กทำงานปกให้ก็ติดต่อมาได้นะคะ หลายอยู่สมมติว่าปิ๊กได้ตรงนี้นะมันก็จะเข้ามาตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะรูปภาพมันจะเข้ามาเป๊ะๆเลย ถ้าปิ๊กใส่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวปิ๊กก็จะ copy ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราต้องแบ่งช่องไฟนะคะ แบ่งช่องไฟ อันนี้มันก็จะไม่สวยเนาะ ขยายมานิดนึง ขยายมานิดนึงก็ได้ แบบว่า ให้มัน โอเค ให้มันอยู่ในเลเวลเดียวกันนะคะ หลังจากนั้น ถ้าเรามีรูปภาพก็อัปโหลดตรงนี้มาได้นะคะ ตรงอัปโหลดตรง Media Devices ตรงนี้ ถ้าใครมีรูปภาพสวยๆที่อยากจะใส่นะ แต่ทีนี้ปิ๊กจะทำเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือปิ๊กจะเอารูปภาพที่เขามีให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ <laughs> ไม่ต้องทำตามปิ๊กทุกอย่างนะคะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ เห็นไหมคะ เห็นภาพอาหารแล้วก็หิวเลย สำหรับคนที่ทำช่องที่ทำเกี่ยวกับอาหารเนี่ยสามารถเอารูปอาหารมาเรียงๆแบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็นไอเดียนะคะ ใครจะไม่ทำก็แล้วแต่มันอยู่ที่เรา DIY ไอเดียของเราเข้าไปนะ ทำอย่างไวๆ ทีนี้พอปิ๊กได้ตรงนี้ที่มันจะเป็นมุมโชว์แล้ว ปิ๊กก็อยากจะใส่ชื่อช่องของเรานะคะ ปิ๊กก็จะ อันดับแรกจะใส่ เชฟเข้าไปก่อนนะคะ เป็นรูปร่างเป็นของข้อความเนาะ เข้าไป แล้วก็เดี๋ยวพื้น background นี้เป็น สีขาวแล้วกันเนาะ แล้วก็ใส่ข้อความเข้าไปนะคะ ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ พี่จะเขียนคำว่า tasty Thai นะคะ tasty Thai T R E food tasty Thai street food นะคะ ก็ให้มันดูอยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะ เปลี่ยนฟอนต์นิดนึงนะคะ มีฟอนต์อะไรน่ารักน่ารัก คิคุมุงมิง ได้ฟอนต์นี้นะคะ ก็ขยายฟอนต์นิดนึง ให้มัน outstanding ให้มันยิ่งใหญ่นะคะ โอเค แล้วทีนี้ปิ๊กก็จะใส่คำว่า subscribe นะคะ ก็ไปที่ของตกแต่งนะ ปิ๊กชอบไอ้ Canva มันทำง่าย จ่ายรายปีแล้วมันก็ได้รูปภาพได้ วิดีโอ footage ด้วย เอามาทำ B-roll เวลาตัดต่อวิดีโอนะคะเนี่ย เห็นไหมปิ๊กได้แล้วนะคะแล้วปิ๊กก็จะลบเอาเจ้าตัวนี้ที่เป็นโครงสร้างของ YouTube Banner นะคะปกคลิปจากที่ปิ๊กทำมานะคะปิ๊กคลิกตรงนี้แล้วปิ๊กก็ลบออกตรงนี้นะคะ ปิ๊กก็จะได้ เป็น cover แล้วนะคะปิ๊กก็จะดาวน์โหลดทีนี้นะ ดาวน์โหลดฟึบนะคะ เซฟเป็นแบบ PNG นะเรามาที่ YouTube ช่อง YouTube ของเรา ถ้าพี่น้องที่ทำในมือถือนะคะ ก็เปิดไปที่ Google Chrome เนาะแล้วก็ให้เลือกเป็นแบบ Desktop Site นะคะ ก็จะมาที่หน้านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอาจจะงงว่ามันมาหน้านี้ยังไง อันนี้เป็นหน้าช่อง YouTube แบบ ที่เราเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะคะไม่มีรูปโปรไฟล์เลย ไม่มีปกช่องเลยนะคะทีนี้ให้ทุกคนไปที่ Customize Channel นะคะ เพื่อที่จะไปเปลี่ยน เจ้าตัวปกคลิปนะคะ ไปที่ Customize Channel ตรงนี้นะคะ มาค่ะ รับทราบ Learn More ตรงนี้นะคะ พอมาที่หน้าปก Customize Channel นะคะ ทีนี้เขาจะอยู่ที่หน้านี้ให้เรามาที่ Branding นะคะทุกคน มีคำว่า Branding ตรงนี้นะให้สังเกตBranding นะคะ ทีนี้เราจะ อัปโหลดรูปก่อนนะ คราวที่แล้วก็สอนอัปโหลดไปแล้วแหละ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเราอยากอัปโหลดรูปภาพเราก็ได้นะคะ อันนี้รูปเก่านี้แหละค่ะใส่มา มีอยู่รูปเดียวนะคะ ที่ทำมาหากินได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนปกช่องเราก็คือมาที่นี่นะคะ banner image ตรงนี้นะคะ ซึ่งขนาดที่ปิ๊กทำมามันได้ขนาดมาตรฐานแล้วนะคะ ปิ๊กก็จะอัปโหลด แล้วก็เอาเนี่ย รูปภาพแบนเนอร์หรือว่าปกช่องของเราเนี่ยขึ้นมานะคะ เห็นไหมปุ๊บพอดีเลยนะคะ จะสังเกตว่าตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้มันจะสามารถเห็นได้ทุกอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็คือจะมีโทรศัพท์ มีแท็บเล็ต มี แล็ปท็อป เดสก์ท็อปอย่างนี้นะคะ แต่ว่า viewable on desktop ก็คือจะเป็น desktop size นะคะ คือคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยสามารถเห็นได้นะคะ ทีนี้เราปิ๊กก็จะกด done นะคะ หรือว่าเสร็จสิ้นนี่แหละนะคะ พอปิ๊กกด done เสร็จปุ๊บนะ ปิ๊กก็จะกด publish นะคะ publish ก็คือการให้มันเป็นสาธารณะให้เห็นได้นั่นเองนะคะ ปิ๊กกด publish แล้วนะคะ เขาก็กำลัง convert ข้อมูลอยู่นะคะกำลังทำหน้าปกคลิปของเราให้สวยงามอยู่นะ ทีนี้เราจะไปที่ go to channel นะคะ หรือว่าจะไปที่รูปภาพหน้าเราตรงนี้ก็ได้นะคะ กดไปกลับมาดูเห็นไหมคะทุกคนได้ปกแล้วใช้ไลเลยเป๊ะเวอร์นะคะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะอัปโหลดคลิปวิดีโอของเรานะคะ แชร์ช่องของเราได้ลิงก์ช่องหลายๆคนถามว่าลิงก์ช่องจะแชร์ตรงไหนก็ตรงนี้ค่ะตรงนี้คือลิงก์ช่องเราเราสามารถกดแชร์ได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ก็เป็นการทำปกช่อง YouTube แบบง่ายๆด้วยเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Canva นะคะ แล้วก็การเปลี่ยนปกช่อง YouTube ของเรานะคะ เพื่อให้สะดุดตาโดนใจเห็นแล้วชวนกดติดตามนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าพี่น้องที่ดูอยู่แล้วก็ไม่อยากจะทำเอง อยากจะให้ปิ๊กทำให้ก็ติดต่อมาได้นะคะ คลิปนี้ปิ๊กลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ